สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าเอ๋ปารีณาแฉเอง ธรรมนัสจ่อชงพ่อมดดำ ชิงประธานสภาปาดหน้าก้าวไกล ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ยังมีปัญหากันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลโดยพรรคเพื่อไทยยืนยันตำแหน่งประธานสภาในสูตร 14+1 ทำให้ตกลงกันไม่ได้ว่าพรรคก้าวไกลควรได้โควต้าตำแหน่งดังกล่าวว่า เก้าอี้ประธานสภาสุดท้ายจะเป็นของนายสุชาติตันเจริญสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้เสนอชื่ออีกความเคลื่อนไหว ลุ้นเลยก้าวไกลเพื่อไทยนัดถกปมประธานสภารัฐมนตรีเช้าวันที่2กรกฎาคมที่พรรคก้าวไกลคาดได้ข้อยุติก่อนเสนอเข้าวงประชุม8พรรคร่วมวันเดียวกัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากพรรคก้าวไกลได้แจ้งกำหนดการเชิญ8พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลประชุมที่พรรคก้าวไกลในวันที่2กรกฎาคมนั้น ล่าสุดแกนนำพรรคเพื่อไทยได้รับทราบการประสานงานจากแกนนำพรรคก้าวไกลขอนัดประชุมระหว่าง2พรรคในเวลา 9 นาฬิกาของวันเดียวกันก่อนจะร่วมวงประชุม8พรรคร่วมรัฐบาลต่อคาดว่าประเด็นการหารือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรรวมทั้งตำแหน่ง รัฐมนตรีที่ทั้งสองพรรคยังหาข้อยุติไม่ได้คาดว่าในการหารือสองพรรคในวันดังกล่าวนั้นจะได้ข้อยุติในเรื่องนี้ ประยุทธ์สายมูทยอยขนของออกจากทำเนียบเพิ่ม นำพระพิฆเนศเทพเจ้ากลับบ้านยังคงเหลือเพียงโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปและโต๊ะหมู่บูชาอดีตบุรพกษัตริย์ ที่ทำเนียบรัฐบาลผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าได้เริ่มทยอยเก็บของที่ทำเนียบรัฐบาลบ้างแล้วโดยเป็นของใช้ส่วนตัวและพระพุทธรูปที่นำมาบูชาในห้องทำงาน ล่าสุดคณะทำงานได้นำโต๊ะหมู่บูชาองค์พระพิฆเนศและเทพเจ้าต่างๆรวมถึงพระพุทธรูปบูชาอีกหนึ่งองค์ออกจากห้องทำงานตึกไทยคู่ฟ้าแล้วยังคงเหลือเพียงโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปและโต๊ะหมู่บูชาอดีตบุรพกษัตริย์สำหรับห้องทำงานของพลเอกประยุทธ์เจ้าหน้าที่จัดโต๊ะหมู่บูชา3ชุดใหญ่ตามความเชื่อและความนับถือของพลเอกประยุทธ์ซึ่งทุกเช้าก่อนปฏิบัติหน้าที่พลเอกประยุทธ์จะสักการะทุกวัน อย่างไรก็ตามการตั้งโต๊ะหมู่บูชาของพลเอกประยุทธ์จะแตกต่างจากหลายนายกที่ผ่านมาที่จะมีเพียงโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธรูปเพียงเท่านั้นเอาแล้ววิษณุชี้ศาลตั้งต้นร้องยุบก้าวไกลหากศาลรัฐธรรมนูญตัดสินหาเสียงแก้ 112 ผิด ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงศาลรัฐธรรมนูญมีมติให้อัยการสูงสุดว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องภายใน 15 วันกรณีนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องที่ 1 และพรรคก้าวไกลนั้นวงเล็บผู้ถูกร้องที่ 2 ที่เสนอร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาวงเล็บฉบับที่พ.ศ.เพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 หรือไม่ศาลรัฐธรรมนูญต้องสอบถามเพราะมีคนไปร้องมานานแล้ว และยังไม่ทำความเห็นส่งมาเสียทีเพราะถ้าไม่ส่งเอกชนก็จะฟ้องร้องเองเมื่อถามว่าศาลมีทางเลือกที่จะไม่รับคำร้องหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าได้เป็นไปได้ เมื่อถามย้ำว่าเป็นเพราะศาลไม่มีทางเลือกหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่ใช่มี เมื่อถามว่าหากอัยการสูงสุดไม่รับคำร้องผู้ร้องสามารถใช้ช่องทางตามมาตรา 49 ยื่นตรงให้ศาลรัฐธรรมนูญได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าศาลจะรับก็ได้หรือไม่รับก็ได้เมื่อถามว่าหากศาลรับคำร้องจะส่งผลต่อการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า ไม่น่าเพราะเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลไม่ใช่ตัวบุคคลและไม่มีเรื่องของการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ส่วนจะส่งผลต่อการเมืองในเรื่องของการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมาตรา 112 นายวิษณุกล่าวว่า ก็แล้วแต่ว่าใครจะมีความรู้สึกอย่างไรเมื่อถามว่าโทษร้ายแรงถึงขั้นยุบพรรคหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าอย่าไปถามล่วงหน้าเอาให้จบเรื่องก่อนเมื่อถามว่าคำร้องให้เขียนว่าแค่ยกเลิกการกระทำถือว่าเป็นสารตั้งต้นให้คนมาร้องคดีอาญาหรือคดียุบพรรคกรณีหากศาลตัดสินว่าผิดใช่หรือไม่นายวิษณุพยักหน้าและตอบว่าใช่และอย่าให้ตนไปแนะนำเลย เมื่อถามว่าคดีดังกล่าวนั้นเมื่อเทียบกับคดีหุ้นไอทีวีมีความรุนแรงกว่าหรือไม่นายวิษณุกล่าวปฏิเสธเชิงตัดบทว่าไม่รู้ ความคืบหน้าพรเพชรยอมรับสวเสียงแตกโหวตนายกรัฐมนตรีเชื่อแต่ละคนมีเหตุผลวุฒิภาวะเลือกคนดีคนเก่งพัฒนาประชาธิปไตยมั่นใจไม่เลื่อนวันโหวตประธานสภา 4 กรกฎาคมที่วัดราชบพิตรเขตพระนครกรุงเทพมหานครนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมพิธีเปิดสมัยประชุมรัฐสภาวันที่ 3 กรกฎาคมว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเสด็จพระราชดำเนินประกอบรัฐพิธีเปิดสมัยประชุมรัฐสภาเวลา 17 นาฬิกาโดยมีนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีคณะทูตานุทูตต่างประเทศต่างๆสสและสว สำหรับความพร้อมตนลงพื้นที่ตรวจดูความเรียบร้อยแล้วจะเป็นห่วงก็แค่แม้จะเป็นห้องโถงใหญ่แต่เนื่องจากจะมีผู้เข้ามาร่วมจำนวนมากเกรงว่าสถานที่จะคับแคบแต่คิดว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยและกำชับส่วนต่างๆให้ดำเนินการด้วยความระมัดระวังส่วนการรายงานตัวสสทราบใกล้จะครบแล้วและจะประสานไปยังเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเพราะในวันที่ 4 กรกฎาคมจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีส่วนการแสดงวิสัยทัศน์ของ แคนดิเดตประธานสภาคาดว่าใช้เวลาไม่นานโดยจะเป็นการประชุมลับและลงมติลับส่วนวิธีโหวตทำได้2วิธีแบบแรกคือกดปุ่มแสดงตนแต่วิธีนี้สามารถค้นหาย้อนหลังได้ว่าใครเลือกใครส่วนแบบที่2เป็นการหย่อนบัตรซึ่งวิธีนี้จะใช้เวลานานหน่อยก็ต้องดูว่าเขาจะใช้วิธีไหนเมื่อถามว่าวันโหวตเลือกประธานสภาและนายกรัฐมนตรีจะเลื่อนวันอีกหรือไม่ นายพรเพชรกล่าวว่า ไม่ได้อยู่ที่ดุลพินิจของตน ตนไม่มีดุลพินิจที่จะไปสั่งการอะไรทั้งสิ้นถ้าสภาพร้อมเมื่อไหร่ก็จะแจ้งมาและก็จะดำเนินการทั้งนี้การโหวตเลือกประธานสภา ยังเป็นวันที่ 4 กรกฎาคมยกเว้นหัวหน้าพรรคต่างๆไปตกลงกันใหม่ ก็อาจจะเป็นการเลื่อนก็ได้แต่ขณะนี้เชื่อว่าจะไม่เปลี่ยนและวันนั้นจะมีการโหวตเลือกรองประธานสภา2คนด้วย เมื่อถามว่าทิศทางการโหวตนายกของสวจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่นายพรเพชรกล่าวว่าพูดได้เลยว่าไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันหรอกผมน่ะไม่ทราบว่าใครคิดยังไงเขามีความคิดของเขาแต่ละคนน่ะมีเหตุผลและมีวุฒิภาวะ เลือกที่จะตอบได้ว่าทำไมถึงเลือกและทำไมถึงไม่เลือกในการออกเสียงความคืบหน้าวิษณุเผยเลือกประธานสภาเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ต้องแจ้งครม.ชี้เป็นเรื่องที่สภาจะต้องประสานกับพรรคการเมืองวุฒิสภาส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องเข้าประชุมสภา ที่วัดราชบพิตรนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการขยับไทม์ไลน์เลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและเลือกนายกรัฐมนตรีได้มีแจ้งมายังรัฐสภาแล้วหรือไม่ว่าไทม์ไลน์ที่ตนเคยให้สัมภาษณ์เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าจากการกำหนดการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรโดยวันที่ 3 กรกฎาคมจะเป็นวันเสด็จเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้วและอยู่ในกรอบ 15 วันสุดท้ายเป็นวันที่ 15 กรกฎาคมผู้สื่อข่าวถามว่า ทางสภาได้แจ้งแล้วหรือไม่ถึงวันโหวตตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนายวิษณุกล่าวว่าต้องรอทางสภาเป็นผู้กำหนดขณะนี้ถือว่ายังไม่มีใครเป็นประธานทั้งนี้สภาผู้แทนราษฎรจะเป็นผู้กำหนดวันซึ่งจะต้องประสานกับพรรคการเมืองต่างๆว่าสามารถเข้าร่วมประชุมได้หรือไม่ซึ่งไม่ต้องแจ้งมายังครม.เพราะครม.นั้นไม่ต้องเข้าร่วมประชุมด้วย ทางสภาต้องแจ้งสสเท่านั้น ไม่เหมือนกับการเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องประสานกับวุฒิสภาว่าสามารถมาประชุมได้หรือไม่ เมื่อถามว่าพรรคการเมืองเสียงข้างน้อยสามารถเสนอชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าแล้วแต่ว่าแต่ละพรรคจะเสนอเพราะจะนำไปสู่การลงคะแนนลับ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าวันโหวตนายกรัฐมนตรีผู้มีชื่อเป็นบรรดาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจำเป็นต้องเดินทางไปเข้าร่วมการประชุมสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าก็ขึ้นอยู่กับสภาซึ่งถ้าบอกว่าก่อนจะมีการโหวตให้คนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแถลงแสดงวิสัยทัศน์ก็ได้แต่ก็ผ่านมาก็ไม่เคยทำ เมื่อถามว่าครั้งที่ผ่านมาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ต้องไปแสดงตัวต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งนี้จะต้องไปหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่จำเป็นเพราะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอาจจะเป็นคนนอกซึ่งเข้าไปในที่ประชุมสภาไม่ได้อยู่แล้ว